ก็ถือว่าฮือฮานะ คราวนี้ขายผ่านแอปอย่างเดียวเลยใช่ไหมหุ้นกู้ ผมจะเดินตรงไปซื้อที่ธนาคารนี่ไม่ขายใช่ไหมฮะ คุณวรางคณา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ครั้งนี้เราเปิดขายบนออนไลน์เท่านั้นค่ะ ก็คือบน เอส ซี บี Easy App นะคะ เพราะว่าต้องการที่จะกระจายให้กับทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้จริงๆค่ะ
กราบผม
ค่ะเบื้องต้นนี่อยากให้คุณวรางคณาเนี่ยเล่าหน่อยค่ะว่าเออทำไมเราถึงออกหุ้นกู้แสนสิริ Easy มีความเป็นมามีวัตถุประสงค์อะไรอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆเริ่มต้นจากเมื่อจริงๆเมื่อเดือนที่แล้วจริงๆแสนสิริก็มีการออกหุ้นกู้ไปนะคะ ประมาณ สี่พัน ล้าน แล้วก็มี Green Shoe ประมาณ สองพัน ซึ่ง หกพัน ล้านเนี่ยก็ถูกจองจนหมดนะคะ แต่เราก็ได้รับ feedback บางส่วนจากทางธนาคารนะคะ ว่า ในส่วนโควต้าที่ได้มีการขายบนออนไลน์เนี่ยบนช่องทางออนไลน์เนี่ยผลปรากฏว่าภายในสามนาทีเนี่ยมันก็คือขายหมดเลย ซึ่งเราก็เลยมองว่าแสดงว่ามีลูกค้าจำนวนมากเนี่ยที่ มีความสนใจนะคะ แล้วก็การจองบนออนไลน์ก็อาจจะสะดวกสำหรับยุคนี้ที่อาจจะเป็นเรื่องของโควิดด้วยนะคะ ทำให้คนอาจจะไม่อยากไปสาขานะคะ เราก็เลยมองว่าข้อที่หนึ่งมี feedback มาค่อนข้างดี แล้วเราก็มองเห็นว่าเอ๊ะช่องทางนี้น่าจะเป็นช่องทางที่ ดูน่าสนใจนะคะ เราก็เลยอยากจะลองในเรื่องของการขายในช่องทางใหม่นี้ค่ะ
อืมนะคะของเรามันพิเศษหรือว่ามีความต่างจากของเอ่อหุ้นกู้อันอื่นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ในครั้งนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นช่องทางทางออนไลน์ แล้วเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย มูลค่าของขั้นต่ำของการซื้อทองหุ้นกู้โดยปกติเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ซึ่งครั้งนี้เราก็มองว่าเพื่อให้มันเข้าถึงจริงๆสำหรับ รายย่อยเองที่อาจจะ หนึ่งแสน บาทอาจจะเป็น ticket size ที่จะใหญ่เกินไปนะคะ เราก็เลยมองว่าเราอยากจะทำให้สามารถเข้าถึงได้ก็เลยลด ขั้นต่ำลงมาสิบเท่านะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ก็คือเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถ ลงทุนในหุ้นกู้ได้นะคะ
อืมนะคะแบบนี้นี่
ซึ่งในครั้งนี้มันก็เลยจะใหม่ทั้งช่องทางแล้วก็ในเรื่องของวงเงินที่ลดไซส์ลงเพื่อให้ รายย่อยหรือรายเล็กสามารถเข้าถึงได้จริงๆค่ะ
อ่ะผมผมผมขอถามอย่างนี้ เราคุยกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเรามั่นใจแล้วใช่ไหมว่าไอการลดไซส์หนึ่งหมื่นบาท เพื่อที่จะจับนักลงทุนรายย่อยเนี่ย เราจะสามารถขาย ได้ทั้งหมด ห้าร้อยล้าน มันมีโอกาสสูงเลยใช่ไหมครับ หรือยังไงครับ ในในมุมมองการคิดการถกของผู้บริหารก่อนที่จะออกหุ้นกู้ตรงนี้เราเราถกกันยังไง
ค่ะ ก็โอเคเรื่องแรกก็คงจะมาจากเรื่องของการที่เราสามารถปิดช่องทางออนไลน์เมื่อตอนเดือนที่แล้วที่เราขายไป หกพัน ล้านเนี่ยภายในเวลาสามนาทีก็เป็นการพิสูจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมีลูกค้าที่สนใจใน channel นี้นะคะ ส่วนการกระจายลงไปในรายที่ ticket size ที่เล็กลงเนี่ยเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในช่วงนี้เองเนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดมาจริงๆเราก็จะเห็นทั้งในเรื่องของ booming ของตลาดการลงทุนตลาดหุ้นหรือคริปโตเองที่มีเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยที่ลงมาสนใจในเรื่องการลงทุนเหล่านี้มากขึ้นซึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะถ้าหุ้นกู้เนี่ยถ้าเราอยากจะลองเปิดโอกาสแล้วก็เปิดตลาดใหม่เนี่ยเราน่าจะลองเรื่อง ticket size ใน amount ที่ไม่ใหญ่มากนะคะก็เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะขายหมดได้เพราะว่าก็ จาก feedback ที่เราได้หลังจากที่เราได้มีการออกข่าวไปด้วยนะคะก็มีผู้คนที่สนใจสอบถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะค่ะ
อ่าครับผมอ่ะนะฮะแล้วสามเปอร์เซ็นต์นี้อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายให้คุณผู้ชมเห็นภาพนิดนึงก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นการขายหุ้นกู้แล้วก็ผ่านอ่าตัวของแอปแอปเดียวถูกไหมก็คืออ่า
อืม
ใช่ค่ะ
แอป I
เอส ซี บี Easy App
I Easy อ่า เอส ซี บี Easy ถูกไหม
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วก็อ่าดอกเบี้ยอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าจ่ายทุกๆยังไงฮะอธิบายอธิบายตัวหุ้นกู้ตัวนี้ให้ให้เราฟังหน่อยนึงครับคุณจะได้คุณผู้ชมจะได้เข้าเข้าใจครับ
โอเคค่ะ ก็
ครับ
ค่ะก็หุ้นกู้นะคะครั้งนี้เนี่ยก็คืออายุของหุ้นกู้เนี่ยก็คือสองปีหกเดือนนะคะอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งก็แล้วก็ส่วนการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเราก็จ่ายทุกไตรมาสนะคะก็เหมือนหุ้นกู้ปกติที่เราจ่ายดอกเบี้ยทุกไตรมาสเลยนะคะแต่ว่าครั้งนี้พิเศษอย่างที่บอกก็คือจองขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จองผ่าน เอส ซี บี Easy App อย่างเดียวทางช่องทางเดียวค่ะไม่ต้องไปที่สาขาทุกคน แปดโมงครึ่งของวันที่สิบหกก็คือออนไลน์เข้าไปซื้อกันได้เลยค่ะ แล้วก็เป็น first come first serve หมดแล้วหมดเลยค่ะ
กลับ กลับ
อืม
อ่ะนะฮะ คุณจิมถามอะไรเพิ่มไหมฮะไม่งั้นเดี๋ยวผมถามต่อครับครับ
<chuckles> ค่ะ เอ่อ แบบนี้เนี่ยเราเรา ถ้ากระแสการตอบรับออกมาค่อนข้างดี ซึ่งเราประเมินกันอยู่แล้วนะคะ ว่าการจะออกอะไรเนี่ย เราก็คาดว่าน่าจะได้รับการตอบรับดีอยู่แล้ว ถ้าตอบรับดีกระแสมันค่อนข้างฮอตฮิต เราจะมีการแผนออกหุ้นกู้ลักษณะนี้ออกมาเพิ่มเติมใช่ไหมคะ หรืออย่างไร
ค่ะก็แน่นอนถ้าเกิดว่ากระแสตอบรับดีเนี่ยก็เราก็มองว่าเราอาจจะมีการทำเพิ่มเติมในอนาคตนะคะรวมไปถึงมองหาช่องทางอื่นๆใหม่ๆด้วยเพราะว่าจริงๆเราก็ยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจากจากเรื่องของโควิดเองเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องมีการปรับตัวในหลายๆอย่าง การขายหุ้นกู้ทางออนไลน์เนี่ยจริงๆก็เป็นการปรับตัวรูปแบบหนึ่งซึ่งจริงเราก็เริ่มเห็นจริงๆเราทุกคนน่าจะจะชินกับการที่เราช้อปปิ้งออนไลน์อยู่บ้างนะคะเพราะว่าหรือการลงโหลดแอปต่างๆก็ทำให้คนเนี่ยค่ะ คุ้นชินกับการที่จะทำอะไรต่างๆผ่าน mobile มากขึ้นเราก็เลยมองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ชินกับการช้อปปิ้งออนไลน์ทำไมหุ้นกู้เนี่ยมันก็เป็นของที่สามารถซื้อออนไลน์ได้เหมือนกันแล้วจริงๆเนี่ยความ complication มันน้อยกว่าด้วยซ้ำเหมือนถ้าเกิดสมมติเราต้องซื้อเสื้อผ้าออนไลน์มันต้องมีสีมีไซส์ที่เราต้องไปเลือกใช่ไหมแต่อันเนี้ย มันเหมือน commodity เนาะทุกอย่างมันก็จะเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเออช่องทางนี้น่าจะเป็นช่องทางที่น่าสนใจ
ครับ
อืมค่ะ
อ่ะนะฮะ ทีนี้ผมผมเห็นภาพแล้วนะฮะผมผมรู้สึกว่าเรากำลังอ่า transform มาสู่มาสู่เรื่องของโลกใบใหม่มากขึ้นเรื่องของออนไลน์มากขึ้นการขายครั้งนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการใช้ระบบบล็อกเชนอะไรใดๆถูกไหมครับ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีถูกไหมครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของตัวของบล็อกเชน ที่ที่สามารถที่จะทำให้ไซส์สามารถที่จะเล็กกว่านี้ได้ต้นทุนจะลดลงมากเลยนะฮะจากวันนี้เนี่ยเราไซส์ หนึ่งหมื่น ที่เป็นขั้นต่ำมีโอกาสที่จะลดลงไปเรามีแนวคิดอย่างนี้ด้วยไหมฮะสำหรับตัวของแสนสิริเอง
ก็จริงๆเราก็มีการศึกษามาโดยตลอดนะคะจริงๆเราก็มีการดูในเรื่องของตัวอย่างเช่น digital bond เองซึ่งจริงๆเราเข้าใจว่าในช่วงนี้เอง ยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปแบบนะคะก็ยังคงอยู่ในบล็อกเชนอยู่ซึ่งที่อย่างสมมติว่ามีกฎเกณฑ์ต่างๆออกมาแล้วเนี่ยเราก็สนใจเพราะว่าเรามองว่าการที่สามารถทำไซส์ให้มันเล็กลงได้เนี่ยมันน่าจะทำให้ ประชาชนทั่วไปค่ะที่อาจจะไม่ได้มีเงินออมสูงมากเนี่ยสามารถมีแหล่งการลงทุนที่มากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเราเราสนใจค่ะ
ครับครับ ครับคุณวรางคณาครับผมกำลังมองภาพว่าตอนนี้แสนสิริเนี่ยเราเรา transform เข้าไปสู่โลกใบใหม่พอสมควรเหมือนกันนะครับคือคือเรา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 ล้ำอ่ะเราทันน่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมผมขอแอบถามหน่อยได้ไหมฮะคือกลุ่มเป้าหมายครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ อ่าหรือว่าจะเป็นกลุ่มคนที่เกี่ยวพันกับออนไลน์ก็ตามนะครับเอ่อเราเราตั้งใจที่จะจับกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยมาเป็นลูกค้าเราด้วยหรือเปล่าในอนาคตฮะ
จริงๆครั้งนี้ค่ะความตั้งใจของเราคือจริงๆประชาชนคนทั่วไปเลยเพราะว่าจริงๆเราเชื่อว่าตอนนี้คนทั่วไปเองก็ก็เริ่มคุ้นชินกับออนไลน์มากขึ้นแล้วนะแต่แน่นอนว่า คนรุ่นใหม่เองก็เป็นอีก target group หนึ่งที่เราสนใจนะคะเพราะว่าเราก็อย่างที่บอกไปเราก็เริ่มเห็นว่าน้องๆเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนบนคริปโตหรือตลาดหุ้นเองเราเริ่มเห็น เทรนด์ของ อายุเฉลี่ยที่เริ่มเข้ามาเนี่ยน้อยลง เรื่อยๆนะคะดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มคนที่เราสนใจแล้วก็จริงๆก็จะแมทช์กันด้วยอีกอันหนึ่งก็คือเรามองว่าในช่วงปลายปีนี้ค่ะเองก็จะมีการออกคอนโดนะคะตัวใหม่ออกมาซึ่งราคาเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นฐานใหม่เป็นลูกค้ากลุ่มใหม่เพราะฉะนั้นการขายบอนด์ตัวเนี้ยก็จะเป็นจริงๆก็เหมือนกับ client base ใหม่ของเราอีกอันนึงเหมือนกันเขาก็จะแมทช์กันไปกับสินค้าที่เราจะออกขายเองในช่วงไตรมาสสี่นี้ค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ปกติคอนโดเราปีนี้จริงๆเราเคยออกแบรนด์ที่ชื่อ The Move มาราคามันอยู่ประมาณสักล้านกลางๆนะคะแต่ว่าที่ไตรมาสสี่เนี่ยค่ะราคาจะยิ่ง ลงต่ำไปกว่าหนึ่งล้านบาทอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ของเราเหมือนกัน
ครับครับในการที่แสนสิริจะทำแบบนี้ได้เนี่ยจับกลุ่มลูกค้าใหม่เนี่ยโดยโดยจริงๆแล้วคือ high-end มากๆนะฮะเวลาใครเข้าสู่แสนสิริถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนี่ยเราซื้อคอนโดแสนสิริโอ้โห high-end นะฮะการที่เราเริ่มจับตลาดล่างตรงนี้เนี่ยเราเรามีวิธีคิดยังไงทำให้แบรนด์มันไม่ได้เสียหรือว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายในในมุมมองของคุณวรางคณา
จริงๆก็ต้องยอมรับว่าแสนสิริเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เราเริ่มต้นจากตลาดที่เป็น luxury มาก่อนนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าการทำแบรนด์ของเราเนี่ยเราทำให้คนมองว่า ด้วยความที่เราทำแบรนด์พรีเมียมมาเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราลงมาในตลาดที่เป็น affordable ยังไงก็ตามเนี่ยในเรื่องของความสวยงามหรือสินค้าคุณภาพทุกอย่างเนี่ยก็จะต้องเป็นเหมือนแบรนด์ตัวบนของเราเพราะว่าเราก็คงไม่ยอมว่าเอ๊ะทำแบรนด์ราคาที่อาจจะย่อลงมาแล้วทำให้คนแบบ เอ่อ ไดลูทเอาแบรนด์แบรนด์แม่ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็นลักษณะการทำแบรนด์ของเราที่อยาก ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะซื้อสินค้าระดับราคาไหนของแสนสิริก็ตามเนี่ยคุณภาพความสวยงามนะคะเป็นไปตามมาตรฐานของเรา
อืมมันก็ยังดูดู high-end ในในทุกกลุ่มคนระดับอยู่ดีนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะทราบต่อไปนั่นก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยในในในเชิงของเราก็ขายหุ้นกู้เยอะมากเลยนะในช่วงที่ผ่านมาในเชิงของความแข็งแกร่งฐานะการเงินของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะค่อนข้างแข็งแกร่งหรือเปล่าครับหรือว่ายังต้องการ เม็ดเงินเพิ่มเติมอีกหรือยังไงครับ
ค่ะจริงๆการออกหุ้นกู้เนี่ยมันเป็นแผนในเรื่องของการระดมทุนของเราอยู่แล้วตามปกตินะคะ ในเรื่องฐานะการเงินก็จริงๆตั้งแต่ โควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะตั้งแต่เรามีการปรับตัวไปแล้วตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยสถานะทางการเงินแล้วก็เรื่องประสิทธิภาพในการทำกำไรของเราเนี่ยก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดเนี่ยถ้าจบที่ไตรมาสสองเนี่ยเรามี net gearing อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ เท่านะคะซึ่งก็ลดลงค่อนข้างมากจากช่วง ก่อนโควิดปีที่แล้วนะคะ ก็จริงๆตอนนี้เองจากนี้ไปอะค่ะตัวประสิทธิภาพการทำกำไรต่างๆเนี่ยก็จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ฉะนั้นสถานะทางการเงินของเราเนี่ยก็ยังค่อนข้างแข็งแกร่งค่ะ
กลับกลับนอกจากการเดินเกมเข้าไปสู่ใน จับกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับคอนโดราคาต่ำลงแต่ว่ายังคงความ luxury อยู่นะฮะในการเดินเกม ทรานฟอร์มสู่โลกใหม่ของแสนสิริเนี่ยเราเดินเกมแบบไหนอย่างไรบ้างครับช่วยอธิบายให้ให้พวกผมเห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะก็จริงๆในเรื่องของในช่วงโควิดเองก็แน่นอนเราก็เหมือน บริษัททุกๆอันนะคะที่เรามีความระมัดระวังในเรื่องของ การควบคุมต้นทุนการผลิตต่างๆรวมไปถึงค่าใช้จ่ายซึ่งอันนี้เนี่ยก็น่าจะเหมือนทุกๆคนทั่วไปนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำค่อนข้างเยอะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการ transform การทำงานต่างๆทั้งในเรื่องของคนและการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้นะคะแล้วก็ต้องมีการปรับตัวที่ค่อนข้างเร็วเราก็ต้องยอมรับว่าโควิดเองมันมีผลกระทบในเรื่องของทุกๆอย่างแสนสิริอย่างเช่นตัวอย่างอันนึงเนี่ยอย่างเรื่องการขายออนไลน์เนี่ย ตอนนี้เองเนี่ยด้วยความที่ทั้งสถานการณ์โควิดที่ทั้งคนไทยส่วนหนึ่งก็ไม่อยากจะผู้คนก็ไม่อยากจะเดินทางไม่อยากออกจากบ้านรวมไปถึงต่างชาติซึ่งจริงเป็นลูกค้าหลักเรานะคะก็ทำให้เราต้องการมีการปรับตัวในการขายอย่างเซลล์ของเราเองเนี่ยก็ต้องเหมือนเหมือนแม่ค้าออนไลน์เลยเหมือนไลฟ์ออนไลน์เลยสามารถที่จะต้องขายห้องก็คือเปิดประตูแล้วก็ขายแบบพาเดินชม space อะไรเงี้ยอันนี้เราก็ต้องมีการ equip เรื่อง เทคโนโลยีในเรื่องอุปกรณ์ให้พนักงานเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าจะขายแบบนี้ต้องทำยังไงนะคะซึ่ง ก็โปรไฟล์แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถปิดการขายได้ทั้งการขายรวมไปถึงการตรวจรับมอบห้องนะเพราะว่าเราก็มีคอนโดส่วนหนึ่งที่ขายเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วพอถึงเวลาตรวจรับมอบห้องเอ๊ะเราจะทำยังไงที่ลูกค้าต่างชาติเนี่ยยังสามารถตรวจห้องได้สามารถที่จะโอนเงินมาว่าโอเคห้องสินค้าสำเร็จรูปเสร็จแล้วนะเพราะว่าเขาไม่สามารถบินเข้ามาเพื่อจะมาตรวจรับมอบได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีการเอาเรื่องพวกนี้ค่ะเข้ามาในการทำงานของเรามากขึ้นเรื่อยๆต้องมีการปรับตัวเพื่อรับกับสถานการณ์ที่มันปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
อืมนะคะ
อืมครับผม
แบบนี้พอร์ตลูกค้าต่างชาติของเรานี้ตอนนี้อยู่สักเท่าไหร่อย่างไรคะ
ก็จริงๆในช่วงปีนี้หรือปีที่แล้วอาจจะมีการลดลงมาเพราะว่าเราเองก็ไม่สามารถทำการขายได้ค่อนข้างเยอะเหมือนแต่เดิมจริงๆแต่เดิมเราอาจจะไปเปิดอีเวนต์ที่ฮ่องกงหรือที่เมืองจีนยอดขายก็จะค่อนข้างสูงแต่จากที่เราเคยสูงสุดเนี่ยประมาณเกือบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเรา นะคะจากยอดขายช่วงนี้เองก็จะลงมาเหลืออยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมครับผมอ่ะทีนี้ผมผมขออนุญาตไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรา transform ด้วยใช้เทคโนโลยีเยอะมากเพราะฉะนั้นต้นทุนในการบริหารจัดการมันลดลงพอสมควรไหมฮะหรือต้นทุนการการการเอ่อการจัดการทั้งหลายแหล่มันมันลดลงพอสมควรไหมครับหรือยังไงครับ
ก็ลดลงค่ะแต่ว่ามันก็จะเห็นการลดลงที่ค่อยๆเพราะว่าในช่วงแรกเองก็ต้องแน่นอนเรื่องเรานำเทคโนโลยีใหม่มาก็ต้องมีการลงทุนในเบื้องต้นก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายที่ตามมามันก็จะค่อยๆลดลง ยกตัวอย่างเช่นเราเราเป็นบริษัทที่เราใช้ในเรื่องของ Salesforce แน่นอนตอนที่เราลงโปรแกรม Salesforce ครั้งแรก ค่าลงทุนก็อาจจะสูงหน่อยแต่หลังจากนั้นไปเรื่อยๆการใช้ผู้คนต่างๆพนักงานเข้าไปหรือว่าระยะเวลาที่กว่าจะได้เอาข้อมูลออกมาแต่เดิมมันอาจจะต้องมี process ที่ค่อนข้างยาวอย่าง Salesforce เองก็เข้ามาช่วย shorten ทำให้เราเห็นข้อมูลการขายหรือข้อมูลลูกค้าเนี่ยรวดเร็วมากขึ้น
ครับผมผมขออนุญาตสอบถามคือไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเปิดผมย้อนในอดีตเนี่ยค่าการบริหารจัดการแล้วก็การขายเนี่ยนะครับ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยถือว่าเป็นจุดจุดที่ ที่ที่ผ่านมาเราสูงมาโดยตลอดมันมันถ้าเกิดว่าเราสามารถลดตัวนี้ได้เยอะมากมันจะส่งผลดีมากๆวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับมีเป้าหมายในการลดพวกนี้หรือเปล่าครับ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยครับ
คือจริงๆเนี่ยเราพยายาม control เรื่อง เอส จี แอนด์ เอ มาตลอดนะคะตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยเราก็พยายามลดในส่วนของตัวนี้ลงลงมาโดยตลอดซึ่งจริงก็จะเห็นในส่วนของ percentage ที่ค่อยลดลงแต่เดิมแต่ก่อนเลยเนี่ยเราอาจจะเคยสูงถึงแบบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะคะซึ่งจริงในในเป้าเราเนี่ย เรามองว่าเราอยากให้มี เอส จี แอนด์ เอ ในส่วนของแอดมินเนี่ยอยู่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้มันอยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะทีนี้ผมขออนุญาตไปอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าคุยกับแสนสิริไม่คุยเรื่องนี้ไม่ไม่ได้ <laughs> นั่นก็คือตัวของ เอ็กซ์ พีจี
เอสพี
อ่า Xpring นะครับอ่า
อ่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ย Xpring ของของเราเนี่ยเป็นเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ในการเดินหน้า Xpring ตอนนี้ความคืบหน้าต่างๆเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ทาง Xpring เองก็เพิ่งจะปิดในส่วนของ Right Offering ไปนะคะรอบเพิ่งปิดเมื่อประมาณอาทิตย์อาทิตย์ก่อนนะคะก็จะทำให้การเพิ่มทุนเนี่ยก็คือ complete ละในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเพิ่มทุนที่เป็น พี พี ที่แสนสิริเข้าไปพร้อมกับทางวิริยะแล้วก็ทางคุณมงคลนะคะก็หลังจากนั้นมาก็ อาร์ โอ ก็ตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยละก็เรื่องเงินทุนเนี่ยก็เข้าบริษัทเรียบร้อยหลังจากนี้ไปก็น่าจะเห็นในส่วนของ ตัวสินค้าต่างๆที่จะเริ่มออกมานะคะอย่างอย่างตัว Xpring Digital เองก็จะมีในเรื่องของตัว SIRI Hub นะคะโทเค็นที่กำลังรอจะ launch ออกสู่ตลาดอันนี้ก็จะเป็นสินค้าตัวแรกๆที่จะเห็นจากตัว Xpring Digital อะค่ะก็
อืม
คงจะค่อยๆเห็นการ ramp up ขึ้นในธุรกิจ Xpring นะคะเพราะว่าเงินทุนก็เริ่มเข้ามาครบแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็คือ execute ตามแผนการลงทุนของทาง Xpring ค่ะ
คือค่อนข้างแข็งแกร่งอ่าตัว SIRI Hub เนี่ยอันนี้เราได้ยินนะครับเอ่อแต่เห็นผมผมได้ข่าวว่าไม่แน่จริงหรือเปล่านะฮะแต่ก็น่าจะใช่นะครับนั่นก็คือว่าก็กำลังทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของ entertainment อยู่ด้วยถูกไหมฮะในในการออกเหรียญอ่าตรงนี้ครับ
อ๋ออันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะคะเพราะว่าพอดีทาง Xpring เนี่ยจะอาจจะมี study อยู่แต่ว่าเผอิญตัวเองอาจจะไม่ไม่ได้ทราบข้อมูลรายละเอียดค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือวันนี้เนี่ย Xpring แข็งแกร่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะเดินหน้าต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าแล้วเราก็จะได้เห็นในการเดินเกมของ Xpring พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะการขอใบอนุญาตอีกสี่ใบอนุญาตนะฮะซึ่งตอนนั้นฟัง ในฝั่งของผู้บริหาร Xpring พูดแล้วก็เห็นภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะคุณจิมฮะเห็นบอกว่ามีคำถามจากทางบ้านใช่ไหมครับเชิญครับ
ค่ะ โอ้นะคะเอ่อ เอฟ ซี ของทางแสนสิริเองนะคะมีความค่อนข้างสนใจเกี่ยวกับหุ้นกู้ครั้งนี้นะคะที่จะขายผ่าน เอส ซี บี Easy App เนี่ยแหละค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นถามแบบนี้ค่ะว่าในส่วนของหุ้นกู้นั้นนะคะเอาเอาเริ่มจากความกังวลก่อนเนาะนะคะอาจจะด้วยความที่ยังยังไม่เคยลงทุนหุ้นกู้หรืออย่างไรเนี่ยแหละค่ะอยากให้คุณวรางคณาเนี่ยเอ่อ confirm หรือว่ายืนยันในการ คนที่เอ่อคนที่เขามีความกังวลเกี่ยวกับหุ้นกู้นะคะว่าเอ้ยมีมีจุดแข็งจุดแกร่งอะไรอย่างไรบ้างอยากทราบตรงนี้หน่อยค่ะเพื่อที่จะคลายความกังวลค่ะ
ค่ะก็จริงๆแน่นอนการลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยก็ทุกคนก็คงดูในเรื่องของตัว rating ของบริษัทนะคะว่าประวัติ rating company ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วก็ประวัติที่ผ่านมาซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนี้แสนสิริเองก็มี rating อยู่ที่ Triple B บวกนะคะ stable นะคะซึ่งก็จัดอันดับโดย Twist นะคะแล้วก็ จริงๆเราออกหุ้นกู้มาทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสิบกว่าล็อตแหละซึ่งเราไม่เคยมี dispute ใดๆเลยก็คือจ่ายดอกเบี้ยตรงแล้วก็คืนเงินเอ่อเงินกู้ ตัวหุ้นกู้อะค่ะครบกำหนดตลอดเวลานะคะก็อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการลงทุน หุ้นกู้ของเราแล้วก็อย่างที่แจ้งไปครั้งนี้อาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนิดหน่อยเนื่องจากการขายที่พึ่งพา channel ออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยจริงๆแล้วก่อนวันที่สิบหกที่จะเกิดการขายอะค่ะก็ถ้าท่านใดสนใจเราก็อยากจะให้มีการเตรียมความพร้อมข้อที่หนึ่งเช่นเปิดบัญชีกับทาง เอส ซี บี นะคะแล้วก็โหลด เอส ซี บี Easy App นะคะแล้วก็อันที่สามก็คืออยากให้เข้าไปทำเรื่องของประเมินความเสี่ยงก่อนซึ่งแน่นอนการลงทุนก็จะมีในเรื่องของการทำประเมินความเสี่ยงนะคะก็อยากให้เข้าไปทำก่อนวันที่สิบหกนะคะเพื่อที่ว่าพอถึงเวลาวันที่สิบหก แปดโมงครึ่งปุ๊บเราจะได้กดจองซื้ออย่างเดียวไม่ต้องมานั่งทำประเมินนะคะเพราะว่า ระยะเวลาค่ะก็อย่างที่บอกไปว่าครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งที่เราเปิดให้ทุกคนเท่าเทียมกันจริงๆนะคะ first come first serve เพราะฉะนั้นหมายว่าถ้าเรากดคีย์ช้าเกิดมีคนกด
ค่ะ
confirm ไปก่อนเราแล้วก็หมายถึงว่าหุ้นกู้มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอไปถึงที่ตอนเรากดมันอาจจะหมดก็ได้เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็เลย อยากให้ทุกคนได้มีการเตรียมตัวก่อนเพราะมันจะไม่เหมือนการที่เดินไปจองที่สาขาค่ะ
ค่ะนะคะในฝั่งของคุณพรัฐกรนะคะ Facebook นะคะถามว่าแล้วเงินที่ได้จากหุ้นกู้ในปีนี้ หลัก หกพันห้าร้อย ล้านใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยจะนำไปลงทุนธุรกิจอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ครับ
ค่ะก็จริงๆวัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้ครั้งนี้ก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนรวมไปถึงการลงทุนนะคะซึ่งเงินทุนหมุนเวียนก็คงจะเป็นลักษณะ ธุรกิจปกติของแสนสิริอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องการลงทุนเองเนี่ยก็จริงๆแสนสิริเองก็มีการกันในส่วนของเงินที่เอาไปลงทุนในธุรกิจต่างๆบ้างนะคะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะซึ่งก็จะเห็นการลงทุน ใหม่ๆของเรายกตัวอย่างเช่นการลงทุนใน Xpring เองหรือ โรงแรม The Standard นะคะรวมไปถึงธุรกิจสตาร์ทอัพต่างๆที่เรามองเห็น potential อะค่ะ ก็จะเป็น แหล่งการใช้เงินทุนที่เรา raise ได้ค่ะ
ค่ะนะคะและในปีนี้เองแสนสิริมีดีลร่วมทุนอื่นๆเพิ่มเติมไหมครับถ้าเป็นธุรกิจแล้วเอ่อถ้าร่วมทุนเนี่ยจะเป็นธุรกิจแบบไหนอย่างไรครับ
ณตอนนี้เองหลังจากตัว Xpring แล้วเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้มีแผนอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าก็มีหลายๆตัวมีหลายๆ opportunity ที่ยังเข้ามาอยู่นะคะเราก็ยังมีการ study อยู่ค่ะ
อืมค่ะแล้วในส่วนของ เอส ซี บี เองเนี่ยหลังจากที่เราไปขายหุ้นกู้แสนสิริ ไอ อี ซี จากนี้ไปจะมีอะไรร่วมกันจับมือร่วมกันอีกไหมคะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทาง เอส ซี บี เองเนี่ยก็จะเป็นพันธมิตรหลักของแสนสิริด้วยนะคะก็เราก็ยังมองหาโอกาสหรือสินค้าหรือว่าบริการใหม่ๆที่จะออกมาต่อเนื่องนะคะก็ต้องรอดูค่ะเรายังมีการพูดคุยกับทาง เอส ซี บี ตลอดค่ะ
ค่ะ confirm หน่อยค่ะยืนยันหน่อยว่าจากนี้ไปแสนสิริการเติบโตของของแสนสิริจะเป็นแบบไหนอย่างไรคะ
ก็จริงๆปีนี้เองนะคะจริงๆตั้งแต่โควิดนะทุกคนก็จะค่อนข้าง concern ว่าเอ๊ะธุรกิจ real estate จะรับผลกระทบไหมนะคะแต่ว่าจริงๆถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าผู้ประกอบการหลักๆนะคะรายใหญ่ๆของธุรกิจ real estate เนี่ยจริงๆแล้วทุกคนมียอดขายแล้วก็มีรายได้ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่พอภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ค่อย stable มากนักเนี่ยทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยเองเนี่ยอาจจะ ขาดในส่วนของแหล่งเงินทุนก็เลยทำให้ไม่ได้มีการออกสินค้ามามากนักก็เลยกลับกลายเป็นว่า ผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยมี มี market share ที่ค่อนข้างจะดีนะคะสำหรับแสนสิริเองเนี่ยก็ตัวเลขเราก็ค่อนข้างดีเช่นกันหลังจากนี้ไปคงเห็นเราเนี่ยมีสินค้าที่ออกมาครอบคลุมมากขึ้นอย่างที่แจ้งไปตอนแรกว่าไตรมาสสี่นี้จะมีสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ออกมาราคาต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทซึ่งเป็น segment ใหม่ของเราเลยคงจะเห็นเราเนี่ยมีการขยายในทุกสินค้าแล้วก็ทุกระดับราคาเนี่ยค่ะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ improve มากขึ้นในส่วนของ economy of scale นะคะแล้วก็ ประสิทธิภาพการทำกำไรเนี่ยน่าจะเห็นตัวเลขที่ปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณวรังคณาเนี่ยพูดถึง เอฟ ซี ของแสนสิริหน่อยค่ะที่รับชมรับฟังตรงนี้
ค่ะก็ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกอย่างที่แจ้งไปว่า เป็นช่องทางใหม่แล้วก็ตัวขั้นต่ำที่เราเปิดเนี่ยค่ะเราตั้งใจจริงๆที่อยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะเข้าถึง หุ้นกู้ของเรานะคะจากเดิมที่อาจจะต้องเริ่มต้น หนึ่งแสน ครั้งนี้เราย่อลงมาเหลือแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองก็อยากให้ทุกคนลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเองก็ค่อนข้างจะต่ำการมองหาแหล่งการฝากเงินหรือแหล่งพักเงินที่มีดอกเบี้ยที่สูงขึ้นก็เป็น โอกาสที่ดีสำหรับทุกคนที่จะได้มีผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นก็ยังไงแล้วก็ฝากด้วยนะคะวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบกันยายนนี้นะคะเริ่ม แปดโมงครึ่งวันที่สิบหกแล้วก็ First come first serve อย่างที่บอกก็อยากให้ทุกคน ได้เตรียมขั้นตอนที่ได้แจ้งไปก่อนแล้วล่วงหน้าค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ครับผมเอาละครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับจริงๆเหลือเวลาอีกห้านาทีผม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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหน่อยนึงได้ไหมคือผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผม ผมอยากเห็นภาพนิดนึงอะฮะว่าภาพอสังหาริมทรัพย์ในมุมของแสนสิริเนี่ยตอนนี้เนี่ยมองภาพว่าเป็นอย่างไรมันมันมันผ่านจุดต่ำสุดไปหมดแล้วใช่ไหมครับแล้วกำลังจะ take off หรือไม่อย่างไรฮะผมขออนุญาตนิดนึง
ค่ะก็จริงๆเรามองว่าจุดที่มันต่ำสุดเนี่ยมันน่าจะได้ผ่านไปแล้วนะคะเพราะว่า จำนวนเรื่องของผู้ติดเชื้อหรือล็อกดาวน์เองเนี่ยค่ะมันก็ได้ผ่านไปแล้วแล้วก็จริงๆเรามองว่าในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เริ่ม กลับมาเพราะว่าเรามองจากเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยส่วนหนึ่งซึ่งตอนนี้เราก็เห็น การฉีดวัคซีนตัวเลขที่สูงขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันซึ่งเราก็เชื่อว่าประมาณจากนี้ไป สามสิบถึงสี่สิบห้า วันข้างหน้าเนี่ย วัคซีนน่าจะ cover จำนวน percentage ของประชากรเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแหละเพราะฉะนั้นไตรมาสสี่ไปเนี่ยเราน่าจะเห็นการค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมานะคะแล้วเราเชื่อว่าในปีหน้าเองเนี่ยน่าจะเห็นการโตที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเพราะว่าหลังจากที่มันเหมือนหยุด การโตไว้ประมาณเกือบสองปีละปีหน้าน่าจะเป็นปีที่มีการ take off กลับมาค่อนข้างน่าสนใจค่ะ ซึ่งเราเองก็มีการเตรียมตัวในเรื่องของ เงินทุนรวมถึง land bank ต่างๆเพื่อที่จะเตรียมพัฒนาโครงการที่จะกลับมาในช่วงที่ เศรษฐกิจมันรวมถึงธุรกิจ real estate ด้วยที่เริ่ม take off กลับมาตั้งแต่ปลายไตรมาสสี่นี้นะคะ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับลากันไปจริงๆครับขอบพระคุณครับคุณวรางคณาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ